วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์โอออนจิราโตโยต้าสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะโอก็จะมารีวิวอีกแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะโอตอนนี้ช่อง YouTube นะคะถึง 7,000 sub แล้วนะคะแทนก็วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ รถนะคะ All New Toyota นะคะ ยาริส Cross รุ่นนี้จะเป็น Premium Luxury นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 800,000นะคะ99,000 บาทนั่นเองนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ หลังคาดำด้วยนะคะ หลังคาดำก็จะเพิ่มมานะคะ5,000 บาท สีขาวมุกเป็นสีพิเศษนะคะ เพิ่ม 7,000 บาทนะซึ่งคันนี้นะคะตกอยู่ที่ราคานะคะ 911,000 นั่นเองนะคะไฮบริดนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่หลายคนนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ เป็นไฮบริดและ มีขนาดที่พอดีราคาไม่สูงเกินไปมาพร้อมกับออปชันนะคะที่จัดเต็มนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดู ด้านหลัง